รับแล่แมันตบทไทยก่อนเลยย็นย็นของเข่ากันมะคำแับแลแห่มันจุดจวดมาละออน,อน จวดจวดพี่น้องจวดจวดก้อยลอยเลือดเส็บแซบตับันหวานนี่หั่นตับสีปังทุกยัน่ไงไปเลยซัมปีได้สบายดีพี่น้องของไฟเบอร์สุขุสุขนแล้วกับสมงสุบอตมามจวดจุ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 ดจ้อจุดจุดจ้อมันจุดจุดจุดดด้ดด ทัวร์ดำมาทัวร์ดำทัวร์ดำมาลองบังกับข้าวเหนียวบรรยากาศก็ลมมาหนิพี่น้องสารตโทษกูยันไม่เอ,อีนเออเซลฟี่ปิว้วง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 มกมากับกับโปรแกรมเป็นเออเแบบี้คอร์สมาหนิลองบังเบบี้คอร์สเพราะว่าเพื่นแนะนำมาหลายเดอร์สายร้องไงอยากอยากลองบังว่าบางทีแซ่เซนได้เพื่อนแนะนำมาเป็นเบบี้คอร์สมามาช่วยจะลดจะจ้าพี่น้องขับไล่เฮกมันบบตบท้ายก่อนนี่ เย็นเย็นของเขากันมะ่าจุดจวดมัลองเลยลองเลยนี่เจ็มจนเจ็มจนทำลารแห่งมารจุดจวด và on on từng con cỡ từ vay từ vậy ừ, là cản lốm lốm luôn cổ đẹp tôi nhanh hơn rồi người hắn nọc hắn nó có một hiệp nầm mhm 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 ตัวแหลกมาทั้งบางคนก็ตัวดำตัวแหลกเกินอุ้ยคำยังระดือหันตับไปเฮ้ยแบบร้อยเลือดของแท้เจ็บ กระเทียมมั้งเข้าจะเป็นแบบอยากน่อยนี่ว่ามันน้อยเนี่ยราคามันก็จะอัพนนนอนนอต,ตัวกกน,นิดนอนึงตักคำนี้ไงตุวยเดีกกระเทียมนี่โอ้ยติดกล้องหรือยัง มละกของโปรดกับความอ่อนบอก่าตสายจุต้องมีมละกที่โต ตามหลุดโดดจุดไตทุนบ้านใครกาไตตึ๊ยุดงานแต่เสื้อใน,นบรรยากาศที่ดีคุณมึง นี่นี่ไรเดอร์หันตับหนานี่แต่แต่คนหมักทำเป็นต,นตน้นต้นไปรถบอดเด็ดบอดดฮอนบรรยากาศก็ดี อยู่กรุงเทพแต่บ้านเขาเริ่มน้ำวชวนอ๋อกาะจุดกลางกันนี้พัก ไรเดอร์ก <ersch> ็ต้องมีต <laughs> oh. <laughs> ับตลอดเพราะไรเดอร์เป็นคนมักกินตับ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 หัวหงอยกินได้ ร้อยหาสิบบาทเนื้อไอเดินซื้อมาเป็นคนที่กินไลยอยู่แต่ตามงบประมาณลูกโดด แต่ไรเดอร์กินนั้นบรบรัได้หมสี่รูปสามรูปันดีทุกประภาพแก่ข้าวดินแล้วแก่ข้าว้หม ลมเย็นเย็นมาเลยสัตว์โทษเน้่ตั้งเรื่ไว้แซ่บรรยากาศตื่นสายมาเ,ยเลยพอดีกินข้าวตอนตอนเที่ยงพอดีแต่จริงแล้ได้ตีกินแต่เศร้ากับมันยุด โยมกินจันของผมนะคอยยอมมาทานขอมีหน่อยมันจะจะลายทีแซบแต่ของมันมีลายมันโปรเซปลายเดือดเห็ดเห็ดหน่อยเพราะว่าผู้สาวสาวตุนงนาแล้วบอกกินน้ำ กินกินได้จะกินได้บุหรี่ลมผัดผักเนาะกินได้ห่อนเงา Cái cả nhang cài bài cài mà không con khẩu cả liều bưng rồi ừ, đó nó อดเดือดโหตับโอ้ลมแห้งๆมันนี่อดเดือดบอกเลยกินไประวังไปลม ลบแล้วเอ้อเเออาอะไ้อาทำไท้ลบมาแล้วบอกว่าสัมผัสองแซบบ่บอของมาก